เอาแล้วครับผมสวัสดีคุณผู้ดูคุณผู้ชมคุณผู้ท่านทั้งหลายกันด้วยนะครับผมแม่แล้วก็กลับมาที่สวนสนุกกันอีกแล้วนะครับผม โอ้โหคนนี่111คนเลยนะโอ้โหเยอะแยะตะแปะขายทั่วมากผมเป็นไงคนผม
Wow.
โอ้โห ภูมิใจไหม คนเพียบอะโอ้โหเครื่องเล่นแบบเกินกาดทำไมนี้ไม่มีเครื่องเล่นอะเอ้ยไม่มีคนใช้อะ อ้าวมันก็มีคนเปล่าวะ อันไหนคนนะ อ๋อปรับราคา อ่ะเก็บสัก8 บาทมีคนเล่นไหม ไอ้นี่เล่นดีกว่ามีคนเล่นอยู่ เดี๋ยวปรับราคาลงเนี่ยได้ไหมอันนี้อะไร อันนี้คือ อะไร ไม่รู้เหมือนกัน เฮ้ย คุณผู้ชมเป็นไงคิดว่าสวยไหม ผมคิดว่าตรงเนี้ยโล่งไปหน่อย แล้วบอกเราจะมาทำ แปลเราก็คือสวนสนุกเพิ่มใช่ไหมแต่ผมขอดูก่อนนะว่ามีอะไรเพิ่มบ้าง โอ้โหอันนี้แบบบึ้มบั้มอ่ะ อ๋อตัวไปแล้วอ่ะ อ๋อโทษโทษคนดู สามารถสร้างได้นะแต่ว่าเราอยากสร้างอย่างเงี้ย ได้ไหม เอ้ยตัวผมเป็นอะไรวะ คือ ผมคิดว่าเราขยายพื้นที่ก่อน อันนี้เท่าไหร่20,000โอ้ยเสร็จเงินเสร็จเงิน เป็นไงคุณดู ใหญ่ขึ้นละ ผมอยากได้เป็น อันเนี้ยได้ไหม ตั้งตรงไหนดี สักตรงนี้ไหม มันจะไกลไปไหม ตรงเนี้ย คุณดูว่าไง ผมว่าได้นะเดี๋ยว ถ้าทางเข้าทางนี้อ๋อ เป็นทางนี้ได้ไหมไม่ได้ดิเป็นทางนี้ แล้วก็ทางออกเป็นทางนี้ เฮ้ยเฟี้ยว ทางเข้าทางนี้อะ ทางออกทางไหนอะ ถ้าเป็นทางเนี้ยไอ้นี่ดีกว่าได้ไหมทางได้ไหมมาแล้ว มาเลยดิ คนดูเป็นไง โอ้โห ทำไปต่อ เดี๋ยวทำไป ทำไปมาเลย นี่เฮ้ย ไอ้นี่มันสุดยอดเลยนี่หว่าเออโอเคดีเอาเลย กี่บาทพอไหมเนี่ยเยอะเยอะเยอะไหมเยอะคุณ ทางเข้าคือทางนี้ใช่ไหมนี่คือทางเข้าถูกไหมทำแบบนี้คนดู สบายเลย จากนี้เนี่ยสุดยอด เยอะ เออ แต่ว่า ทำให้พื้นแบบว่าทำให้มือไหม ทำทำไม ทำเฮียอะไร
ทำเหี้ย
โอเคเราเล่นคนดูตรงนี้เราตกแต่ง เฮ้ยมีคนเล่นด้วย ตกแต่งเป็นแต่ว่าอันนี้มันจะแนว เฮ้ยมีน้ำพุด้วยว่ะ เฮ้ย ผมว่าเอาน้ำพุด้วยดีกว่าผมอยากได้น้ำพุอะเอาพุวางตรงนี้ ทำแบบเป็นแบบระเบิด ขุมทรัพย์นี่โอ้โห ไม่ธรรมดาวะฝีมือ อันนี้ไม่เอาละอันนี้เป็นกล่องไหมโอ้ กล่องรู้สึกว่าบัง เอาไปอะไรดีคนดู ใส่เป็นรั้วไหมคงไม่ใส่เป็นหญ้า ดูดี ดูดี ดูดีอันนี้ดูดีโอ้โหสวยจัด สวยจริงจริงติงดังดังตังนิ่งๆเลยอะ ผมคิดว่าข้างในเนี้ยมันทำเป็นอย่างอื่นได้นะ อันนี้ห้องน้ำเหรอ ถ้าอันนี้ห้องน้ำและอันนี้ก็ที่ขายของไหมคนดู ผมมาได้นะขายเบอร์เกอร์เลยออกมานี่คือต้องกินเลยแฮมเบอร์เกอร์เฟรนช์ฟรายไปอ่ะหิวน้ำแน่นอนชัวร์100% เฟรนช์ฟรายที่ขาดไม่ได้แล้วก็พิซซ่าอีกอย่างหนึ่งนั่นกาแฟไปโอ้โหอันนี้ก็แบบโซนอาหารจัดพอกินอาหารเสร็จเดินมานั่งต่อโอ้โหชิลนี่น้ำเย็นชื่นใจ น้ำเย็นชื่นใจคนไทยแน่นอนอะไรอะ แล้วก็ทำเป็นอย่างนี้เหรอแต่เป็นงานผมขอลองกันนะว่าตกแล้วเอ้า ขยะรู้สึกว่าจะมืดไปนะตรงนี้เดี๋ยวเราให้เพิ่มแสงนะคุณดูผมคิดว่า ถ้าเป็นหินอันนี้มันจะดูแบบอันนี้ไปหน่อย หินนี่ป่ะ เฮ้ยไม่แย่นะหินนี้ กล่องเพลิงวางนี่เฮ้ยเฮ้ยติดติดเอ้ยเอ้าอ้าวคุณดูคุณดูโอเคได้อยู่ ดูว่าเราสร้างไฟไหมคุณดู ไฟอยู่ไหนวะ หาไฟแป๊บ โอเคเราสร้างไฟคุณดู ผมว่าตรงนี้มืดไปหน่อยนะ รู้สึกมืดมืดมนมนยังไงไม่รู้ เราสร้างไฟเป็น อันนี้สวย ผมคิดว่าอันนี้ดูดี ถ้าเป็นอย่างนี้ โอ้โหแจ่มอ่ะเพิ่มให้3อันเคลียร์นี้ก่อน อันนี้เราก็ติดเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อย่างนี้ แล้วก็ สวยขึ้นเยอะครับผมโอ้ย สุดจริงๆนะ part นี้ แล้วก็ทำหญ้าดีกว่า ไม่ถ้าเกิดทำหญ้าตรงเนี้ยผมว่า แจ่มเลยนะ เดี๋ยวขอดูกันนะมันมีอะไรบ้าง เอ้ยหญ้านี่หรอ เฮ้ยเฮ้ย ดูดี ดูดีดูดีนี่เป็นไงดูดีไหมดูดีคนดูพูดพร้อมกันว่าดูดีนะ อันนี้ผมคิดว่าน่าจะวางในน้ำนะแต่เรายังไม่มีบ่อน้ำเลย ถ้าออกมาทางนี้ เอ้ย เอ้ยแหลก ไม่ได้ไม่ได้ นั่นสวยเข้าไปใหญ่เลยผมว่ามันแปลกๆออกเลยว่ะ อย่างนี้ดูดีอันนี้ดูดีนะ สุดดูดี มีร้านอาหารให้ แล้วเราก็ผมคิดว่า รั้วดีกว่าคนดู รั้วเราอยู่ไหนดีเอาเป็นรั้วอะไรดีอ่ะ อันนี้คือรั้วอ๋อ อันนี้เหมือนจะเป็นกระจกกระเจิก กลางค่ำกลางคืนดูดีไปอีกอย่างคนดู แต่ผมคิดว่าอันเนี้ยดูดีนะ อันเนี้ย อันเนี้ย อันเนี้ยโอ้โหเป็นไงคนดูโอ้โหโอ้โหโอ้โหอ่ะ โอเค แล้วก็ ชุด โอ้โหโอ้โห โอ้ย ดูดีไปหมด คนอะไรเนาะทำอะไรก็ดูดีนั่น หล่อเล้ง แล้วก็ตรงเนี้ยผมว่าเราสามารถตกแต่งได้ แล้วก็เราจะสร้างน้ำกันนะครับผมคนดู มาเราสร้างน้ำเลยดีกว่าเราต้องมีบ่อน้ำบ้างแล้ว ใส่น้ำลงไป ใส่อีกโอเค โอเคกูจมไอสัตว์ไม่ใช่เราเล่น แล้วก็ ใส่เป็น ใบบัวบกชะม้อยกชะม้อยักษ์ใส่เอ้ย เอ้ยดูดิมกันดีกว่าใส่อันนี้เข้าไปเนี่ย อันนี้เป็นหิมะแล้ว อันนี้มันน่าใช่นะ เราสามารถเอาอะไรใส่เข้าไปในน้ำได้บ้างคุณดู พุเหรอคงไม่ใช่ และถ้าแบบนี้ก็น่าจะไม่ใช่นะ แต่แบบนี้ในน้ำได้บ้าง อันนี้น่าจะเข้าใกล้เทศกาล หรือเปล่าหรือว่าเราเพิ่งเห็นอาจจะไม่ใช่อาจจะเราเพิ่งเห็นผ่ามอะไรวะ ผมว่าใส่เป็นอันนี้ก็ดีนะ อันนี้ทั้งหมดเลยเหรอมันก็ไม่แย่นะดูดิ ดูดิคนดูดูดิ ผมคิดว่ามันน่าจะมีอะไรที่มากกว่านี้หรือเปล่าถ้าไม่สามารถลอยน้ำได้ไหมคุณดูว่าเป็นทองลอยอยู่นะไม่ได้ แต่ท่านนี้ลอยอยู่อ่ะเอ้ย เอ้ยดูดีเราต้องหมุนไปทางนี้อ่ะ อันนี้อันนั้น สวยมากหรือเปล่าวะเพิ่มไฟคนดูเราต้องเพิ่มไฟไม่ได้เลยไฟอยู่ไหนนะ คิดว่าเพิ่มไฟตรงเล็กๆตรง มันสามารถไม่ได้สามารถได้ คิดว่าเพิ่มไฟเล็กๆนี่ไงมาแล้วไฟแล้วอ๋อตรงนั้น ดวงไฟ ดวงไฟดวงไฟ โอเคแล้วก็วางไฟรอบๆนี่เลยนะคนดูเพิ่มความสว่างอะไรอย่างงี้ อะไรอย่างงี้จ้า อ่ะติดไปโอ้ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว ชึบชึบชึบ ชึบเป็นไง สวยสแมนเตนไหมคุณดูโอ้โหนี่เป็นไง เราสร้างสวนสนุกใหม่อีกแล้วนะครับผมคุณดูเป็นไงบ้าง EP นี้ชอบกันไหมครับ ถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมว่าลืมไปอะไรอ่ะ ก่อนจากกันไปนั่งด้วยได้ไหม ได้ไหมอ้าว นั่งด้วย โอเคก่อนจากกันไป ขอบคุณทุกคนที่ติดตามแล้วก็ดูนะผมอาจจะลงคลิปช้านิดนึงเนาะเพราะว่างานเยอะมากเลยก็ คลิปต่อไปเนี่ยจะพยายาม ตัดต่อแล้วก็ลงให้มันสม่ำเสมอมากกว่านี้นะผม สำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะครับผม ไว้เจอกัน EP หน้านะครับผมบ๊ายบาย